สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ครับผม พี่น้องครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ เขาได้มาตา รังต่อใหญ่พี่น้องรังต่อขนาดใหญ่ หลานไป เอาต่อ นะครับ ว่า เอามาตั้งในใจกลางของต่อนะครับฝังอยู่ในฝังอยู่ในสั้นของรังต่อพี่น้อง เป็นลักษณะคล้ายๆหินพี่น้อง คือหิน แล้วก็มีความมั่นว่าวหลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว หมอยาฮากไม้ก็บ่เข้าใจคือกันว่า แม่นอีหยัง นะครับ แล้วก็ มีความเข้าใจลึกๆว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นคดของต่อพี่น้องคดของรังต่อ แล้วก็ บ่ฮู้ว่ามันขึ้นไปอยู่ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นหินนี่สิขึ้นไปอยู่ได้โดยวิธีใดพี่น้องลองลองสันนิษฐานซอยเนี่ย ครับ ต่อที่เข้าใจว่าเป็นอาหารที่คาบขึ้นไปบ่คือจั่งใด หรืออาจสิเป็น คนเอา เป็นลูกหนังสติ๊กแล้วยิงกันไปวะ ยิงกันยิงกันไปแล้วก็โดนห้างต่อแล้วก็ฝังอยู่ในเนื้อต่อเนื้อห้างต่อ หรือจังไดพี่น้องลองสันนิษฐานซอยกันเบิ่ง แต่ว่าที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดของหินก้อนนี้นะพี่น้อง เราจะมีลักษณะพิเศษ ลักษณะพิเศษแนวใดไปเบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้เหล็กดูด หรือแม่เหล็ก นี่ ติดกัน เป็นแม่เหล็กเป็นเหล็กดูด นี่ความแปลกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ความแปลก ถ้าเป็นขดของห้างตอนี่ จัดว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในโต ที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยบ่ต้องปลุกเสกพี่น้องมีขุดมีคุณวิเศษทาง เรียกทรัพย์ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และก็ เป็นมหานิยมในโต พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง ลองสันนิษฐานซอย มาอย่างใหม่ในว่าแม่นหยัง นะครับ เป็นของแปลกเนาะพี่น้องเนาะเป็นของแปลก อืม